อย่ารอความกล้าจงเริ่มแม้จะยังกลัว จะเริ่มก็อยากเริ่มนะแต่ยังไม่กล้า ใจมันสั่นมือมันเย็นกลัวทำพลาด ขอเวลาทำใจอีกนิดเดี๋ยวค่อยเริ่ม หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องกล้าก่อนถึงจะเริ่มได้ แต่ในความเป็นจริงคนที่เริ่มต้นได้ไม่ใช่คนที่กล้าที่สุด แต่คือคนที่ลงมือแม้จะยังกลัว และรู้จักใช้วินัย แทนแรงฮึดชั่วคราวที่มาแล้วก็ไป เราจะพาคุณให้เข้าใจว่า ความกลัวเป็นเรื่องธรรมชาติ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือเริ่มตอนที่ยังรู้สึกไม่พร้อม และสิ่งที่พาเราไปถึงเป้าหมายไม่ใช่ความกล้า แต่คือ วินัย และระบบเล็กๆที่ทำซ้ำได้ทุกวัน ความกลัวไม่ใช่ศัตรูแต่คือสัญญาณว่าเรากำลังก้าวหน้า ความกลัวเกิดขึ้นเมื่อเราก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน กลัวล้มเหลว กลัวคนอื่นมองไม่ดี กลัวทำพลาด แต่หากเรามัวแต่รอไม่มีความกลัวก่อนจึงค่อยเริ่ม ก็อาจไม่มีวันเริ่มเลย ความกลัวไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่คือหลักฐานว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้า อย่ารอแรงฮึดเพราะมันหายไวเสมอ แรงฮึดเท่ากับอารมณ์พุ่งสูงชั่วคราว เช่น ดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจรู้สึกฮึดทันทีแต่พรุ่งนี้ก็หมดไฟ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองรู้สึกอยากเปลี่ยนชีวิตแต่สามวันหลังไม่ทำอะไรเลย สิ่งที่พาคุณไปไกลกว่าแรงฮึดคือ วินัย วินัยเท่ากับการลงมือทำแม้จะไม่มีอารมณ์ทำ คนที่สำเร็จส่วนใหญ่ไม่ได้เก่งกว่าแต่แค่ทำต่อแม้วันที่ไม่อยากทำ วิธีเริ่มต้นแม้จะยังกลัว เริ่มเล็กๆให้ได้ชัยชนะเร็ว ไม่ต้องเปิดร้านเลยแต่เริ่มจากโพสต์ขายออนไลน์ ไม่ต้องวิ่ง ห้า กิโลเมตร แต่เริ่มที่เดินรอบบ้าน ห้า นาที ไม่ต้องพูดหน้าห้องแต่ใช้วิธีอัดเสียงตัวเองฟังเองก่อน เป้าหมายเล็กเท่ากับสำเร็จเร็วเท่ากับมั่นใจเร็วขึ้น ทำสิ่งเดียวทุกวันเพื่อสร้างพลังวินัย ใช้เวลา สิบ นาทีอ่านหนังสือ ห้า หน้าเพื่อเสริมความรู้ เขียนไอเดียวันละ สาม บรรทัดใช้เวลา สิบห้า นาทีเพื่อสร้างนิสัยคิดสร้างสรรค์ ใช้เวลา สอง นาทีวิดพื้น สิบ ครั้งเพื่อเสริมวินัยทางร่างกาย ใช้เวลา ห้า นาทีบันทึกความกลัวของวันเพื่อทำความเข้าใจตัวเอง ตัวอย่างคนธรรมดาที่เริ่มต้นทั้งที่ยังกลัว คุณหมวย เป็นเจ้าของร้านขนมที่เคยกลัวการขายของ เคยกลัวการโพสต์ขายขนมเพราะคิดว่าคงไม่มีใครซื้อ เธอเริ่มจากโพสต์ให้เพื่อนใน Facebook แม้ใจสั่นตอนโพสต์แต่ทำต่อทุกวัน จากยอดขาย สาม ชุดกลายเป็น สามสิบ ชุด และวันนี้เปิดร้านเล็กๆได้สำเร็จ คุณภูมิ เป็นพนักงานประจำที่ฝึกพูดในที่สาธารณะ เริ่มจากกลัวสุดๆเวลาเจอประชุม เขาอัดคลิปสั้นๆให้ตัวเองดู ฝึกวันละ ห้า นาทีและดูพัฒนาการของตัวเองทุกสัปดาห์ หก เดือนผ่านไปเขากลายเป็นคนที่พูดในที่ประชุมได้คล่อง เทคนิคสร้างวินัยแม้ไม่มีแรงฮึด กฎ สอง นาที หากกิจกรรมไหนใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาทีให้ทำเลย เช่นเขียนเป้าหมายวันละหนึ่งข้อ เดินรอบห้องหนึ่งรอบ ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก แทร็กพฤติกรรมง่ายๆ ใช้ตาราง เจ็ด วันติดดาวว่าทำสำเร็จหรือไม่ แค่ได้เห็นความต่อเนื่องคุณจะเริ่มรู้สึกอยากทำต่อ ตั้งกฎของตัวเองแทนการพึ่งแรงจูงใจ ไม่ใช่ วันนี้มีแรงไหม แต่คือ ทุกวันต้องอ่านหนึ่งหน้าไม่ว่ารู้สึกยังไง ความกลัวจะค่อยๆหายไปเอง เมื่อคุณเดินผ่านมันทุกวัน อย่ารอให้ความกลัวหายเพราะบางอย่างมันไม่หาย แต่คุณจะกล้าขึ้นเพราะคุณเดินผ่านมันมาแล้วหลายครั้ง ความกลัวไม่ได้หยุดคุณจากการเริ่ม แต่การไม่เริ่มจะทำให้คุณไม่โตไปไหนเลย วิธีเริ่มแม้จะยังกลัวเพื่อสร้างวินัยอย่างยั่งยืน เริ่มตอนที่ยังกลัวแต่ทำทีละน้อยเช่นพูดกับตัวเองหน้ากระจก วิธีสร้างวินัยแทนแรงฮึดตั้งกิจกรรมซ้ำได้ทุกวันเช่นเดินอ่านเขียน การวัดผลง่ายๆเขียนกิจกรรมในตารางและเช็คสิ่งที่ต้องทำหรือใช้แอปช่วยติดตาม ให้รางวัลตัวเองเล็กน้อยเช่นดูซีรีส์ สิบ นาทีเมื่อทำสำเร็จ เจ็ด วันติด ทุกกิจกรรมสามารถปรับได้เสมอถ้าเหนื่อยให้ลดไม่ต้องเลิก